ประเด็นที่เอาทองไปขายแล้วร้านทองไม่รับซื้อเนี่ยเกิดจากอะไร ก่อนอื่นอยากให้รู้จักคำว่าทอง K ก่อนครับ K เนี่ยย่อมาจากกะรัตครับ ซึ่งถ้าทอง 24K เนี่ยคือทองคำแท้ 99.99% เลยนะครับ เพราะฉะนั้น 24K เนี่ยคือเป็นทองแบบเพียวๆเลย แล้วถ้า K ลดลงมา 18K 10K 9K 8K หมายความว่าเปอร์เซ็นต์ทองก็จะลดลงมาตามลำดับนั่นเองครับ ถ้าเกิดใครไปซื้อทอง K ที่ K น้อยๆเนี่ยคุณก็จะได้ทองมานิดนึง แล้วก็ได้โลหะอื่นๆ พวกเงินทองแดงทองเหลืองสังกะสีเนี่ยปนมาเยอะครับ แต่ว่าประเด็นก็คือทำไมคุณเอาทอง K ต่ำๆไปขายเนี่ยแล้วเขาไม่ซื้อ เป็นเพราะว่าถ้าคุณจะขายทอง K นะครับทางร้านเนี่ยเขาต้องเอาไปหลอม หลอมเสร็จเขาต้องมาสกัดเอาทองออกมาครับ ซึ่งมันจะยุ่งยากมากๆ เขาก็เลยไม่ค่อยนิยมกัน โดยร้านทองทั่วไปในประเทศไทยนะครับจะใช้ทองคำ 23K ซึ่งก็คือมีเปอร์เซ็นต์ทองคำ 96.5%นั่นเองครับ แต่ว่าถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยเขาจะใช้ทองคำ 24K ในการซื้อขายครับ ก็คือทองคำ 99.99%ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาใช้กันทั่วโลกเลยครับ แต่ในวงการแบรนด์เนมนะครับ ถ้าพูดถึงพวกสร้อยหรือนาฬิกาที่เขาเอาทองคำมาใช้เนี่ย เขาจะใช้ทองคำ 18K ครับ มีเปอร์เซ็นต์ทอง 75%ครับ อีก 25%เนี่ยจะเป็นโลหะอื่นๆ เช่น white gold หรือทองขาวนะครับ เขาจะใช้ทอง 75%เงินกับสังกะสี 25%ถ้าเป็น yellow gold นะครับ เขาก็จะเป็นทอง 75%แล้วก็ทองแดงกับสังกะสีเนี่ยอีก 25%ครับ แล้วถ้าเป็น rose gold นะครับ ก็คือใช้ทอง 75%ครับ ทองแดงกับเงินรวมกันให้เป็น 100%ครับ ถ้าจะซื้อทองแท้ที่สามารถขายได้ง่ายๆ คุณก็ต้องซื้อทอง 23K หรือทอง 24K ที่จะสามารถซื้อขายได้ตามร้านทองทั่วไปครับ ทอง K น้อยๆเนี่ยครับ ร้านส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรับ สนใจคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ติดตามได้ที่ช่อง Dr.Brandname ได้เลย